นอกจากเที่ยวให้สุดแล้วนะครับ เรื่องกินก็ต้องสุดเช่นกันวันนี้มาอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เลย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูลเหล็กฮะ สาขาคลองสาม นี่เป็นถนนเส้นเลียบคลองสามนะครับ แล้วก็ อันนี้สั่งมาแบบเนื้อสามชั้นแบบนี้เลย ติดมันแบบนี้ อันนี้ขอบกระด้งนะฮะ แล้วก็มีเอ็นแก้วตุ๋น บอกเลยว่าร้านนี้ให้ปริมาณจุใจมากครับ ราคาก็ถ้าเป็นเกาเหลาก็อยู่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้นะฮะ จะสั่งไม่ใส่ถั่วงอกก็ว่าไป ส่วนวันนี้ไม่เน้นข้าวครับ เราขอเน้นเป็นเส้นใหญ่ลวกแทนใส่ซีอิ๊วดำให้ด้วยนะฮะ จะได้กิน feel แบบแห้งๆแล้วก็น้ำๆ ส่วนนี้ทำน้ำจิ้มครับ เป็นพริกป่นน้ำส้มพริกน้ำมันนะฮะ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลมาเริ่มกินกันเลยครับปุ๊บนี่เส้นคลุกเคล้าเรียบร้อยปรุงรส เหมือนได้กินทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำและก๋วยเตี๋ยวแห้งไปในตัวเลยนะครับ นี่เนื้อสามชั้นฉ่ำๆต้องอย่างนี้ ราดน้ำจิ้ม บอกเลยว่าแซ่บอย่าบอกใครครับ ฮ่ามันอร่อยจริงๆนี่เป็นไงนี่จะดูหน้าไอ้อ้วนมันกินซะหน่อย แซวตัวเอง ครับ ก็นี่เลยเดี๋ยวตักมาให้ดูปุ๊บนี่เนื้อสามชั้นไอชิ้นเมื่อกี้ไม่ได้กินสักทีคีบอยู่นั่นแหละครับ จุ่มน้ำจิ้มเข้าไปนี่จิ้มแบบนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บชุ่มชุ่มฉ่ำฉ่ำนี่ สวบ อร่อยมากๆฮะ แล้วก็ไอพฤติกรรมการกินเผ็ดนี่ก็คือได้มาจากพี่มาวินนะครับ ดูเข้าประจำโอ้โหช่วงนี้ติดกินเผ็ดมากฮะซัดพริกตลอดนัวๆจนบางทีก็ปวดท้องเหมือนกันก็ต้องเผาๆนี่ฮะก็คือกินเส้นแทนข้าวมันก็อร่อยไปอีกแบบครับ เพราะมันแบบปรุงได้ได้อรรถรสของก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่ให้เขาใส่ซีอิ๊วดำมาโอ้ย อร่อยอร่อยแบบนี้เลยครับผมยังไงก็ลองแวะมาดูนะร้านนี้เราว่าค่อนข้างครบเครื่องแล้วก็ ให้เยอะประมาณหนึ่งเลยอ่าถือว่า คุ้มราคาที่จ่ายนะครับก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ประมาณถ้า ใส่เครื่องแค่อย่างสองอย่างก็อยู่ประมาณสักหกสิบนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเหมือนรวมก็คือแบบสักสามอย่างขึ้นไปก็จะ ราคาพอๆเกาเกาเหลาอะฮะก็คือประมาณสักแปดสิบเจ็ดสิบอะไรเงี้ย อืมแต่ว่า เราถือว่าเป็นร้านที่เขาให้เยอะเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะแล้วจัดคอลลาเจนชุ่มๆฉ่ำๆไปอีกสักคำเอ็นแก้วที่นี่เขาตุ๋นมาดีมากครับก็เป็นว่าใครที่อยู่แถวนี้ก็ลองแวะเวียนกันมานะฮะเส้นเลียบคลองสามลำลูกกานะครับผมรังสิตครับ อร่อยมากแน่นอน confirm ไปแล้วครับบ๊ายบายขอกินต่อแล้วแหละ